BlackBerry คืออะไร BlackBerry คือสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนะฮะ ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่มีระบบต่างจากสมาร์ทโฟนในสมัยนี้เป็นอย่างมาก มีทั้งแป้นพิมพ์ ลูกกลิ้ง และขนาดที่กว้างพกพาง่ายนะฮะ ประมาณ 30 คนนะฮะมี BB กันหมด และแต่ละคนจะมีรุ่นที่แตกต่างกันออกไปคร่าวๆ เช่น Curve 8520 และ Bold 9780 หรือ 9700 และ Torch ที่เป็นรุ่นสไลด์นะฮะ ย้อนวันวานมือถือ BlackBerry นะครับผม สวัสดีครับ ผมจ้า Jokkalat นะครับ หรือพิธีกรรายการบ้าวัดเกิดนั่นเอง EP นี้ผมจะมาย้อนวันวานประสบการณ์เกี่ยวกับ BlackBerry ของตัวผมนะฮะ BlackBerry คืออะไร BlackBerry คือสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนะฮะ ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่มีระบบต่างจากสมาร์ทโฟนในสมัยนี้เป็นอย่างมาก มีทั้งแป้นพิมพ์ ลูกกลิ้ง และขนาดที่กว้างพกพาง่ายนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เมื่อประมาณปี 2011 ถึง 2012 นะครับ โดยประมาณคร่าวๆ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ตอนนั้นผมอยู่ม.2 ฮะ ในยุคนั้นเด็กส่วนมากกำลังนิยม BlackBerry เป็นอย่างมากนะครับ ห้องของผมเนี่ยก็คือห้องเรียนนะฮะ มีทั้งหมด 60 คน ก็ครึ่งหนึ่งอะครับ ประมาณ 30 คน คือทุกคนมี BlackBerry กันหมด ผมจะขออนุญาตเรียก BB นะครับ เป็นตัวแทนของ BlackBerry นะฮะ BB ก็เป็นชื่อย่อนั่นเองครับผม ประมาณ 30 คนนะฮะ มี BB กันหมด และแต่ละคนจะมีรุ่นที่แตกต่างกันออกไปคร่าวๆ เช่น Curve 8520 และ Bold 9780 หรือ 9700 และ Torch ที่เป็นรุ่นสไลด์นะฮะ ตอนนั้น LINE มันยังไม่มาครับ ก็คือแอปพลิเคชันที่เวลาจีบสาวในยุคนั้นที่กำลังฮิตเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ BlackBerry Messenger นะครับ แอปนี้ถือว่าจะมีในเฉพาะ BB เท่านั้น เวลาเราจะแอดไลน์เพื่อนนั้น เราต้องขอ PIN เขาเท่านั้นนะครับ เช่น 2AA 6669G ประมาณนี้นะครับ และยุคนั้นเนี่ยเวลาเราจะเล่น BB Messenger ผมจะขออนุญาตเรียก BBM นะฮะ เราจะต้องเติมโปรรายเดือนเพื่อให้เล่นได้นะครับ ถ้าไม่เติมเราจะไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้เลยนะฮะ ณ ตอนนั้นต้องบอกว่าผมเป็นคนที่เรียนโคตรโง่เลยครับ คือตกแม่ง 6-7 วิชานะฮะ ติดศูนย์ตลอด แต่มีช่วงเวลาหนึ่งครับ คุณแม่ของผมบอกว่า ถ้าผมเรียนแล้วไม่ติดศูนย์สักวิชา แม่จะซื้ออะไรก็ได้ แล้วแต่ผมเลยณตอนนั้นคือ BB กำลังมาแรงเป็นอย่างมาก ผมเลยบอกคุณแม่ว่า แม่ครับ ถ้าผมไม่ติดศูนย์สักตัว ผมขอ BB ได้ไหม แม่ผมก็งง เฮ้ย มันคืออะไรอะผมก็บอกว่า อ๋อ มันเป็นโทรศัพท์ที่เขากำลังฮิตมากเลยครับแม่อะไรประมาณนี้ แม่ผมก็บอกโอเค ถ้าไม่ติดศูนย์เดี๋ยวจะซื้อให้เลย หลังจากที่ผลสอบออกมาทุกวิชา ปรากฏว่าผมไม่ติดศูนย์เลยครับ คือผมดีใจมากที่ได้มี BB เหมือนกับคนอื่น BB ที่ผมซื้อเป็นรุ่น Bold 9780 พิน BB Messenger ของผมนะฮะ ก็คือ 277 484 8F นะครับผม ก็แอดมาได้นะฮะ ถ้าใครยังเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าปัจจุบัน BlackBerry มันปิดตัวลงไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นความทรงจำที่ผมจะนำมาเล่าสู่ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมว่าประสบการณ์ของผมเป็นยังไง พินของผมตัวเลขมีอะไรบ้าง คือผมจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยฮะ ตอนนั้นนะครับเป็นช่วงปิดเทอมครับผมจะได้ BB ตอนใกล้เปิดเทอม2ของม.2 นะครับผมณช่วงเวลาเปิดเทอมผมได้ขอพิน BB เพื่อนทุกคนเลยครับแล้วก็เข้าสู่วงการ BB เต็มตัวต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สนุกมากๆณยุคหนึ่งเลยเพราะว่าผมได้คุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆครับต้องบอกว่า BBM เนี่ยสามารถส่องเพื่อน หรือคนที่เราแอบชอบได้ว่าเขากำลังฟังเพลงอะไรอยู่นะฮะถ้าเขาตั้ง setting แบบว่าเป็น status นะครับว่าฉันกำลังฟังเพลงนี้นี้นี้อยู่อะไรเงี้ยครับก็จะประมาณนี้นะฮะและเวลามีใครทักมามันจะมีสัญญาณขึ้นบนโทรศัพท์เป็นเหมือนกับแสงกระพริบสีแดงนะครับผมตอนนั้นคือเด่นมากๆใครที่ถือมือถือนี้ไว้แล้วเห็นไฟกระพริบสีแดงจะรู้เลยว่ามีคนทักมาหาคุณอยู่ประมาณนี้นะฮะผมก็คุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆเลยครับจนมีวันหนึ่งครับผมเล่นเกมเกมหนึ่งแอดมินเพจเกมนั้นเขาได้สร้าง community นะครับใน BBM นะฮะเกี่ยวกับเกมผมก็เลยเข้าไปจอยในกลุ่มเพื่อเข้าไปพูดคุย ผมก็ดูชื่อเพื่อนแต่ละคนก็รู้สึกแปลกใหม่เพราะว่าเป็นเพื่อนในโซเชียล ไม่ใช่เพื่อนของโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับผมก็รู้สึกแปลกใจนิดนึงนะฮะก็จะไม่ชิน และในกลุ่มเกมนั้นเนี่ยคนมักจะพิมพ์ข้อความประกาศว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็คือสมมติว่าเขาพิมพ์มาว่าคนนี้ชื่อ S น่ารักมากๆโสดด้วยคุยเก่งเป็นมิตรใครสนใจแอดพินมาได้ที่ 2AA BBB CC สรบ สรบคืออะไร สรบก็คือ Sorry Board นะฮะสมมติผมจะยกเพื่อนของผมนะครับที่อยากจะมีคนคุยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็ฝากเพื่อนบอร์ดไปหาในกลุ่มตามกลุ่มต่างๆนะครับว่าเฮ้ยฝากบอร์ดนะว่าคนนี้คุยเก่งมากเลยนะ add PIN นี้มาได้นะอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับ Sorry Board นะครับผมพอผมขึ้นม.3 แล้วเวลาผ่านไปเกือบปียุคนั้นต้องบอกว่า BB เนี่ยกำลังจะเงียบแล้วเพราะว่ามันมีมือถือเปิดตัวใหม่เป็น iPhone 4 นะครับผมหรือ iPhone 4S นั่นเองและยุคนั้นจะมีแอปพลิเคชันที่ไว้แชทหาคนคุยหรือเพื่อน นั่นก็คือ Line ฮะต้องบอกว่า Line เนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมโปรแบบ BBM นะครับเป็นแอปฟรีครับก็คือทุกคนเนี่ยเริ่มทยอยไปเล่น Line กันหมดนะครับเพราะมันฟรีนะฮะไม่ต้องเติมโปรเลยและเข้าถึงมือถือทุกยี่ห้อเลยแต่ต้องบอกว่า BB เนี่ยเล่น Line ไม่ได้ครับณช่วงแรกมาเล่นได้อีกทีก็บั้นปลายไปซะแล้วนะครับผมแถม Line ใน BB เนี่ยระบบแอปพลิเคชันสู้มือถือสมาร์ทโฟนอย่าง Samsung และ iPhone ไม่ได้เลยด้วยซ้ำเกมใน Samsung และ iPhone ยังสนุกกว่าใน BB อีกด้วยจนกระทั่ง BB เนี่ยครับได้นำ Line เข้ามาบอกตามตรงว่าขั้นตอนการเล่น Line ใน BB เนี่ยมันยุ่งยากมากๆครับ ยุ่งยากกว่าพวก Samsung iPhone อีกนะฮะขั้นตอนการสมัครหรือขั้นตอนการเล่นเนี่ยมันยากมากนะครับเพราะว่า Samsung กับ iPhone เนี่ยจะเป็นมือถือแบบสัมผัสแต่ BlackBerry เนี่ยไม่ได้เป็นแบบสัมผัสเนี่ยครับเพราะจะเป็นปุ่มกดแล้วขั้นตอนการสมัครอะไรพวกนี้มันจะยุ่งยากกว่าหลังจากผมจบม.3 ขึ้นม.4 นะครับผมก็เลิกใช้ BB ถาวรเลยนะครับเพราะว่า ผู้คนผมว่ามากกว่า 95% นะครับไปเล่น Samsung และ iPhone กันหมดแล้วนะครับผมและไปเล่น LINE กันหมดเพราะว่ามันฟรีนะครับไม่ต้องเติมโปรและผมก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยนะฮะก็เลยยกเลิกนะครับการเติมโปร BBM และยุติการใช้ BB อย่างถาวรนะครับผมจะเก็บมือถือนี้ไว้ในความทรงจำและนำมาเล่าให้ผู้คนฟังนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันผมเนี่ยได้ขาย BlackBerry ไปแล้วนะตอนนั้นนะฮะคือขายไปแล้วครับก็ได้ราคาประมาณ 5-6 พันนะประมาณนี้ก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับก็ปีกว่านะครับแต่ขายไปประมาณ 5-6 พันเองนะฮะท่านใดนะครับที่เคยผ่านหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับ BlackBerry นะครับหรือแอปพลิเคชัน BBM นะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้นะฮะผมจะอ่านของทุกคนนะครับถือว่าผมเนี่ยได้ประสบการณ์จากคุณนะครับว่าประสบการณ์ของคุณเป็นยังไงนะครับผมก็มาแชร์กันได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กับช่องของพวกเราด้วยนะครับช่องของเราเนี่ยมีรายการสนุกๆให้รับชมด้วยนะฮะและ EP หน้าเนี่ยจะย้อนวันวานเรื่องอะไรนะครับก็รอติดตามชมด้วยนะครับบอกเลยว่า น่าจะสนุกแน่นอนนะครับสำหรับ EP นี้ผมลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
Thank you so much.